หนองโบราณหนองคันนาโอ้โห เพิ่งจะได้มาครับว่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ โอ้ดงรักเนี่ยนี่ ไปดูหน้างานกันหน่อย อู้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอาวันนี้พา FC มาดู10ล้อกันหน่อยครับ อันนี้อะไรนี่24หรือเปล่าคันนี้ โอ้ หน้างานใหญ่มากเลยอ่ะ ดูครับนี่300,000 คิว อู้ทางขึ้นนี่โหดโหดเลยครับ เอื้อ โอ้ พี่โม่ครับพี่โม่ เดี๋ยวถามก่อนคันนี้กี่แรง อู้อันนี้เครื่องอะไรนะป๋า
PO9
PO9
ครับ
300เท่าไหร่
315
315กี่เกียร์นะ16เกียร์ อู้มันเกียร์อะไร16เกียร์เลย ฮะ
ZF 6 เกียร์6
ZF
speed
โอ้ โหแรงน่าดูเลยนี่ อันนี้ตรงรุ่นเลยไหม
นะ
ตรงรุ่นเลยป่ะ
มันเป็นเกียร์นอกมา
หรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาเหรอ
ใช่
อ๋อ PO 94 315โอ้ เกียร์ ZF ปะอู้ออกได้ไหมนี่
แต่ได้แต่ลื่นเหรอมันไม่ได้
นะ
ก็จะลื่นโคลนในโคลนมันเยอะ
อันนี้งานรายวันเหรอหรือว่าเป็นเที่ยว
มันเที่ยว
เป็นเที่ยวเหรออ๋อเอาแต่10 ล้อเลยป่ะ
ทีละร้อย
ทีละ100ราคานี้แหละ
แรกว่า
วันหนึ่งได้กี่เที่ยว
ตอนนี้ฝนตกมันไม่คล่องถ้าคล่องช่วงคล่องก็ประมาณ40-50
โอ้
นี่ฝนตกมามันไม่ค่อยคล่อง
เที่ยวละ100วันละ40เที่ยว 4,000 น้ำมัน 1,500
2 กะลอน้
โอ ฮะ
ประมาณ2 กะลอน
2 กะลอน โอ้ย2 กะลอนเองเหรอ โอ้ เอา PO 94โอ้315แรงม้านะครับ ไป โอ้หนืดๆเลยครับนี่ เฮ้อ โอ้หนืดๆเลยครับ โอ้ ลื่นๆเลยครับข้างล่าง โอ้ ปุกกี้พี่โมเริ่มจะไปแล้วครับ <laughs> เอาเคลียร์เส้นทางก่อนครับ โอ้ย นางกวักนางกวัก โอ้ย มาโอ้โหเฟส3ด้วย ลั่นลั่นแน่นอน PO94 มีพี่หลงครับพี่หลงรออยู่โอ้นุ่นดู รถประมาณ 4-5 คันนะครับตอนนี้ เอาเลย ดูสิใส่กี่ตักครับ 1 2 3โอ้แบบนี้ต้องแผ่น PE แล้วดินแบบนี้ 4 5โอ้โหไม่ใช่10ตักป่ะ6โอ้10แน่นอน ไวจัดเลยพี่โม่7โอ้โห8 9 10แน่ๆ10 10ตักครับไป ว้าวโอ้ เสียงโหดจัดครับ มาคันต่อไปครับ โอ้ยตะลมเลยข้างบนน่ะนะ พี่หลงครับ ใช่ไหมใช่พี่หลงไหม ราชาบอดิน2 ยี่ 6 D 16 FN 2527นะครับ10 สปีด เราต้องอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ โอ้ดินนี่เปียกจัดครับ ฝนถล่มทุกวันด้วยโซนนี้ครับ เขตชายแดน งานหลวงนี่ชอบออกหน้าฝนนะครับ2 ยี่ก็แรงแล้วนะรถ10 ล้อนะ ไป ของแท้ ทางเริ่มยุบละ โอ้โหสับสองเลยนั่น โอ้มีพี่ร็อกด้วยนั่น มา อันนี้ก็พี่หลงนะ เฉินหลง ที่เขาเรียกพี่หลงเพราะว่าเฉินหลงโฆษณาครับ ก็เลยเรียกพี่หลง ใส่ว่างมาเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ท่อเยอะเหมือนกันโอ้ดู มีท่อหลังท่อหน้าด้วย เสียงน่าจะโหดน่าดูครับคันนี้ โอ้รายได้ ค่อนข้างดีเลยครับเที่ยวละ100นะครับวันหนึ่งก็40เที่ยว น้ำมันก็ ผมให้ 1,500 แล้วกันนะ ตีทิ้งไป 1,500 ครับ ก็บวกลบเอานะ แต่10 ล้อวิ่งดินนี่สภาพดูโห มันโหดไง <coughs> ที่เทก็บางทีก็จมโหด ต้องใช้ไมโครดันออกอย่างเดียว แหมคนขับพิโมนี่ไวจัดครับ ฟุดฟาดฟุดฟาด คันนี้ก็น่าจะ 6D16 เหมือนกันนะ2ยี่ 10 ตักครับ10 ตัก10 คิว ถึงหรือเปล่าหรอก บางทีก็อุ้มได้ไม่เต็มครับ แต่ก็น่าจะประมาณ10 คิว 10 ตัก โอ้บาย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ทางเริ่มยุบแล้วครับ โอ้ไปได้เสยครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าราชาบ่อดินที่หลง เครื่องก็แค่2 ยี่ครับไม่ถึง300มาครับคันต่อไปครับ จริงๆรถเยอะนะครับแต่ว่าเขาหยุดวันเข้าพรรษาครับ เขาหยุดเข้าพรรษา ก็เลยขุดอยู่ทีมเดียว มา ขึ้นแบบนิ่มๆครับ คันนี้อ่ะ โอ้เจ้าร็อกเจ้าร็อก คันนี้น่าจะยกหัวมาเนี่ยดูไปแล้วเนี่ย น่าจะเปลี่ยนหัวมาครับ ผมว่าน่าจะเปลี่ยนหัวมาแน่นอน ฝนจะตกแล้ว มา ตอนนี้ทางเริ่มยุบแล้วนะครับตอนนี้ ฝนก็จะตกแล้วครับ ดู บรรยากาศ ไปพี่โมคันนี้ปุ้งกี่เหมือนเล็กๆ อ้อย โอ้ไม่ธรรมดา แรงเหมือนกันเว้ยคันนี้ นี่ ดู น่าจะ24โอ้ไปแบ่งนิ่มๆเลย นี่เข้าได้นะทีละสองนี่ถอยมาอยู่ตรงนี้นี่ ต้องทำใจครับงานหน้าฝนนะครับไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่หรอก ดูเดี๋ยวมาก็วิ่งไม่ได้แล้ว นี่ นี่ พูดถึงมาเลย นี่ ลงมารอข้างล่างเลยครับ น่าจะคันนี้เครื่องใหญ่สุดเลยครับ เอาเดี๋ยว bye bye กับคันนี้นะครับ ใครอยากวิ่งงานก็ลองมาดูงานได้ครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขารับรถหรือเปล่า หลังวัดหนองคันนาครับ หนองคันนาดงรัก ไป ปีนร่องหน่อยปีนร่องหน่อยป๋า โอ้ ขนาดควายยังมาดูอ่ะอ้าว <laughs> นี่ครับควายมาดูรถ10 ล้อครับ ไป ไปไปเดินข้ามไป <laughs> เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปไป